พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2559 ในวันนี้ ผมจะพูดในหัวข้อ อดีตย้ายข้าราชการคนเดียว พ้นทั้งรัฐบาล ตั้งปลัดกระทรวงกำลังถูกถอดถอน ส่วนปัจจุบันจะย้ายใครพักงานใคร ไล่ใคร ก็ทำได้ตามสบายโดยไม่มีความผิด นี่คือความจริงของประเทศไทย พี่น้องคงจะจำความได้นะครับ รัฐบาลชุดที่แล้ว ได้มีการย้ายเลขาธิการสภาความมั่นคง ไปดำรงตำแหน่งอื่น ในตำแหน่งเนี่ยนะครับที่เท่าเทียมกัน ก็ปรากฏว่า ถูกวินิจฉัยให้พ้นทั้งรัฐบาล ต่อมาครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบว่าในอดีต ก่อนหน้ารัฐบาลชุดที่แล้ว ก็มีการย้ายในลักษณะอย่างเดียวกัน แต่ก็ไม่มีความผิดอะไร อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า พระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน นายกรัฐมนตรีกำกับดูแลรัฐมนตรี รัฐมนตรีสั่งการได้คนเดียวคือสั่งการปลัดกระทรวง ดังนั้นครับ นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรี ที่จะแต่งตั้งข้าราชการในระดับ10ขึ้นไปนั้นจะต้องเป็นมติคณะรัฐมนตรี แต่ว่าระบบเนี่ยนะครับที่มีการลุกล้ำก้ำเกินฝ่ายบริหารซึ่งต้องรับผิดชอบจากประชาชนในวันที่เป็นประชาธิปไตยนั้นไม่ได้มีภูมิต้านทานคุ้มกันอะไร ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับการย้ายลักษณะเดียวกันไม่ได้เทียบกับคณะรัฐประหารทีนะครับ ก็ปรากฏว่ารัฐบาลหนึ่งก็ย้ายได้ แต่อีกรัฐบาลหนึ่งย้ายได้แต่ต้องมีอันเป็นไปทั้งรัฐบาล ต่อมาครับตำแหน่งที่กำลังเป็นปัญหาในปัจจุบันที่มีการพิจารณาเรื่องการถอดถอนย้อนหลังกับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมถ้าความไม่ง่ายครับ ภายหลังจากการยึดอำนาจ 19 กันยายน ปี 49 ได้มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยกระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้ฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้ง ไปกำหนดตัวแม่ทัพนายกองผู้บัญชาการเหล่าทัพได้เพียงตามลำพัง ดังนั้นจึงออกแบบ ให้เป็นสภากลาโหมในการพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศ ผู้บัญชาการฐานสูงสุด และปลัดกระทรวงกลาโหม โดยองค์ประชุมนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ถ้าไม่มีรัฐมนตรีช่วย ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซีกฝ่ายการเมืองคนเดียวมีปลัดกระทรวง มีผู้บัญชาการฐานสูงสุด และก็มีผู้บัญชาการเหล่าทัพ3ผู้บัญชาการเหล่าทัพบวกผู้บัญชาการฐานสูงสุดบวกปลัดกระทรวงเป็น5ถ้ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็เป็น6เสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกฎหมายถูกออกแบบ ว่า ตำแหน่งผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการฐานสูงสุดปลัดกระทรวงกลาโหมต้องเป็นมติ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ฝ่ายการเมืองนั้นมีคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นครับ ก็มีการแสวงจุดร่วมสวนจุดต่างกัน นั่นก็คือว่าให้แต่ละเหล่าทัพ เสนอใครก็เป็นไปตามนั้น ซึ่งเนี่ยนะครับความจริงก็มีสิทธิ์ที่จะทักท้วงโหวตไม่เห็นด้วยกันก็ได้ และก็มีหลักการบริหารกันง่ายๆว่า ซีกของรัฐบาล ก็เอาตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมไปคนเดียวเท่านั้น นี่คือแนวทางการปฏิบัติเพื่อไม่ให้ขัดกับพรบกระทรวงกลาโหม แต่ตำแหน่งผบ.สส. ตำแหน่งผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศนั้นฝ่ายการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่างคนก็ ประสานกัน นะครับและก็ปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อไม่ผิดกฎหมายแต่เป็นที่รู้กันว่า ปลัดกระทรวงนั้น จะต้องให้เป็นคนของรัฐบาล ผู้บัญชาการฐานสูงสุดเนี่ยนะครับคนเก่าเสนอคนใหม่มา ผู้บัญชาการทั้ง3เหล่าทัพเนี่ยนะครับก็เสนอคนใหม่มา ดังนั้นครับ แนวทางอันนี้ครับมันเป็นแนวทางของการลักษณะ ของการปรึกษาหารือกัน แต่ในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดเมื่อถึงเวลา อาจจะมีปัญหากันบ้างกรณีของพลอากาศเอกสุคำพลสุวรรณทัตนั้น เนื่องจากว่าปลัดกระทรวงเขาต้องการอีกคนหนึ่ง ก็เลยดึงเรื่องนะครับทั้งที่ตัวเองกำลังจะเกษียณเนี่ย นะครับให้เกิดความล่าช้า เจ้ากระทรวง นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นที่รู้กันว่า โควต้าอันเนี้ยนะครับในทางการปฏิบัติหลักแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ข้อกฎหมายปฏิบัติว่ากันไปอีกอย่างนั้น จะต้องเป็นคนกำหนด แต่ว่าเมื่อกฎหมายมันออกแบบ นะครับกันบิดพริ้วกัน นะครับก็รักษามารยาท ก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับก็ดำเนินการเสนอแต่ว่าตัวรัฐมนตรีเองก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพใด แต่เพื่อไม่ให้บรรยากาศเกิดความกระเพื่อมเนี่ยนะครับคือหมายความว่าถ้ากองบัญชาการฐานบกเสนอมาเนี่ยนะครับรัฐมนตรีหรือว่า ปลัดกระทรวงสามารถเสนอคนอื่นไปก็ได้เพื่อให้เกิดมีการโหวตลงมติกัน แต่ว่าแนวทางการปฏิบัติก็คือว่า เมื่อ ปลัดกระทรวงกลาโหมกำลังเกษียณเสนอคนใหม่ไม่ตรงกับรัฐมนตรีเนี่ย รัฐมนตรีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอคนใหม่ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าปลัดกระทรวง คนที่กำลังจะพ้นไปนั้นดึงเรื่องให้เกิดความล่าช้า เมื่อรัฐมนตรีนำเรื่องนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ที่ประชุมสภากลาโหม ซึ่งเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะครับของแม่ทัพสามเหล่าผู้บัญชาการทั้งสามเหล่าทัพผู้บัญชาการฐานสูงสุดปลัดกระทรวง และรัฐมนตรีนั้น เสียงนี้นะครับก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาด 4-1 เพราะว่าผู้บัญชาการฐานอากาศนั้นได้ลากิจไป ต่างประเทศ แปลว่าผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือ ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดผู้บัญชาการฐานสูงสุดก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเป็นแนวปฏิบัติต่อๆกันมาเพื่อให้สอดคล้องกับทางกฎหมาย เรื่องนี้ผมไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนว่า ทางคณะกรรมการปปช.จะนำเรื่องนี้มาถอดถอนพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัต ซึ่งถ้าใครฟังการชี้แจง ในที่ประชุมสนช.เมื่อวานนี้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พลอากาศเอกสุกำพล ได้ตอบเนี่ยนะครับอย่างทรนงองอาจอย่างชายชาติทหาร อย่างตรงไปตรงมาที่สุด ว่าไม่ได้กระทำความผิดกฎหมายอะไร และก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยกระทรวงกลาโหม ข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมในทุกขั้นตอน เพราะว่านี่นะครับ ความเป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่สามารถสั่งการปลัดกระทรวงกันได้เนี่ย รัฐมนตรีก็บริหาร กิจการในกระทรวงนั้นๆกันไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นมติของผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งหมดนี่นะครับยกเว้นปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งมีความเห็นแย้งกันในขณะนั้น ซึ่งมันไม่ควรที่จะนำมาเป็นประเด็นการถอดถอนย้อนหลัง ดูเหมือนว่าจะมีความแค้นฝังหุ่นกันมาจะด้วยเรื่องราวใดๆก็ตาม แต่ผมเองก็เห็นว่านี่มันอยุติธรรมมากที่สุด พอมาวันนี้ครับ มาตรา 44 จะย้ายใครก็ได้ มีสุสาน 41 เนี่ยนะครับ ซึ่ง รัฐต้องจ่ายเงินเดือนเฉลี่ยต่อวันประมาณวันละ 5,000 ไปนั่งอยู่ที่อาคารกพ.เก่า รวมคนที่มีศักยภาพ แต่ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน เห็นว่าคนเหล่านี้เป็นอีกพวกหนึ่ง และก็เก็บไปดองเอาไว้ เต็มกันไปหมด 41 40 แทบจะเดินชนกัน ไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น จะออกคำสั่งไล่ออกใคร หรือแม้กระทั่งพักงานใครก็ตาม ครอบจักรวาล ไม่มีอันเป็นไปเหมือนกับอดีตรัฐบาลชุดที่แล้ว ย้ายเนี่ยนะครับข้าราชการ 41 คนเดียวเท่านั้น ก็ปรากฏว่าต้องมีอันเป็นไปกันทั้งรัฐบาล และมีหนำซ้ำ ยังตามมาถอดถอนนะครับตามหลอกตามหลอนกันต่อ กับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัต ผมเองก็ต้องให้กำลังใจกันว่า นี่แหละครับชะตากรรมคนที่มาตามกระบวนการประชาธิปไตย มันนี่ครับสามารถทำอะไรได้เพียงแค่น้อยนิด ผิดกับนี่นะครับมาจากกระบอกปืนมาจากการรัฐประหาร หลายคนได้เห็นคำสั่งมาตรา 44 เมื่อวานนี้ ในการพักงาน คุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรและนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ พี่น้องลองติดตามดูคำสั่งนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเป็นการตัดบัวที่เหลือเยื่อใย ความจริงก็คือว่า ให้คนที่ต้องถูกพักนั้นไม่ได้พ้นจากตำแหน่ง เพียงแต่ว่าให้รองนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพลำดับที่หนึ่ง รองนายกเทศมนตรี ลำดับที่หนึ่งเป็นผู้รักษาการ ซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นคนของผู้ว่าและคนของนายกอยู่แล้ว ในทางปฏิบัตินี้นะครับคนเหล่านี้ก็สามารถบริหารราชการได้ตามปกติไม่ได้โดยใช้วิธีเนี่ยนะครับชักใยอยู่ข้างหลัง ถ้าใครคิดนะครับว่า คุณชายสุขุมพันธ์ หรือแม้กระทั่งนายแพทย์เปรมศักดิ์ ไม่สามารถจัดการอะไรกันได้นั้นก็มองในโลกสวยจนเกินไป ไม่เป็นจริงในทางปฏิบัติเพราะนะครับ การพักและให้รองรักษาการรองก็เป็นคนของตัวเอง นะครับ มันก็เหมือนเนี่ยนะเจ้าตัวนั่งบริหารแต่เพียงแต่ว่าออกหน้ากันไม่ได้ และก็สภาพการเนี่ยนะครับเหมือนกับการพักงานในช่วงระหว่างปปช.ชี้มูลตามปกติ และลองดูทุกคนทุกแห่งครับ คนที่ถูกพักงานไปก็ยังเป็นคนที่บริหารชักใย กันแทบทั้งสิ้นนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ประเด็นต่อมาครับ เรื่องการใช้มาตรา 44 ที่ได้มีการเนี่ยนะครับให้รถ ดับเพลิงนะครับที่หรือว่าเรือดับเพลิงหรือว่ารถหรูอะไรก็ตามนั้น ซึ่งตากแดดตากฝน แล้วก็เกิดความเสียหายนั้น ให้นำมาใช้งาน นะครับโดยคำสั่งก็ระบุกันชัดเจนผมเองก็เห็นว่า เรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ได้เป็นโทษเลย เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ารัฐได้จ่ายเงินโดยเอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปจ่ายแล้ว แต่เพียงกลไกกติกาบางอย่าง ไม่สามารถเนี่ยนะครับนำสิ่งนั้นมาใช้ได้และยิ่ง ทิ้งวันเวลาไปเนี่ยนะครับก็หมดสภาพกันไปตามลำดับและมันก็จะสูญเปล่าเหมือนกับโฮปเวล เหมือนกับบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่มีคุณ นะครับไม่ใช่ว่ามีโทษแต่เพียงอย่างเดียวมาตรา 44 แต่ว่าเอากันว่า เรื่องการบริหารราชการซึ่งพลเอกประยุทธ์ ถ้าเป็นนายกคนนอกนี่นะครับ หรือเนี่ยนะครับตัดสินใจเปลี่ยนใจลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งผมเองว่าเส้นทางนี้ท่านคงไม่ทำ พอเป็นนายกคนนอกนี่นะครับไม่มีมาตรา 44 ไม่สามารถใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจแบบนี้แล้วนะ ไม่ว่าเรื่องการ ให้สั่งการให้ใช้รถและเรือดับเพลิง ซึ่งเป็นคดีความศาลฎีกาก็พิพากษากันไปแล้วแต่ยังนำรถออกมาใช้กันไม่ได้นั้น แบบนี้ก็ทำไม่ได้โยกย้ายเนี่ยนะครับข้าราชการคนเดียวเขาก็ร้องศาลปกครองหรือจะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญมีอันเป็นไปต้องพ้นทั้งรัฐบาล ถ้ายึดแนวทางในอดีตกันมานั้น ผมเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันจะเป็นทุกขลาภในวันข้างหน้า แต่มันชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ความตั้งใจ นะครับที่จะทำลายล้างกันไปนั้น ไม่เคยหยุด และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ บรรดาสสที่เสนอเนี่ยนะครับกฎหมาย กรณีสุดซอยเนี่ย ซึ่งคุณวรชัยเหมะและคณะโดนรอบแรกไป40คนนั้น ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำว่าสุดซอยตอนเสนอนี่ไม่สุดซอยนะครับ ตอนเสนอเนี่ยคือการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนแต่ว่าเอาขั้นตอนที่เสนอเลย ผมเองก็เห็นว่า เรื่องนี้เป็นการก้าวล่วงการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แม้ว่า วันหนึ่งจะไปแก้ไขให้สุดซอย ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยแสดงจุดยืนอยู่แล้ว ผมเองก็เห็นว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิด เพราะเป็นอำนาจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และมีหนำซ้ำ นะครับต่อมานะครับเขาก็ยุติเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายฉบับนี้อีกต่อไป ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่กลเกมมันไม่จบหรอก กลเกมก็คือว่า นักการเมือง ซึ่งนะครับ ฝ่ายที่ต้องการทำลายล้างนั้นเขาต้องเดินให้ถึงเป้าหมาย ระยะเวลาปีครึ่งนั้นมันไม่ใช่เฉพาะ40คนแรก และตามกันไปจนครบร่วม300กว่าคนนั่นแหละครับ นั่นคือปลายทางอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นครับ ผมเองซึ่งไม่ได้มีความอีนังขังขอบใดๆ เพราะประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ภายใต้กติกาให้นายกคนนอกเข้ามาสู่อำนาจ ส่วนตัวนั้นนะครับได้ตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันอยู่แล้ว แต่ผมเองไม่สามารถที่จะเห็นชะตากรรมของประเทศ เป็นเรื่องของการแก้แค้นทำลายล้าง ขาดหลักนิติรัฐและนิติธรรม ความที่ว่าคสช.ไปเอาปฏิปักษ์ทางการเมืองเข้ามาทำหน้าที่ในการถอดถอน คนเหล่านี้อยู่ในกระบวนการโค่นล้มรัฐบาล ชุดที่มาจากการเลือกตั้งทั้งสิ้น แต่วันนี้เนี่ยนะครับคสช.ไปมอบดาบให้เขา นะครับในการที่จะประหารฝ่ายตรงกันข้าม อย่างไรก็ได้ ผมเองก็เห็นบรรยากาศของประเทศแห่งการทำลายล้างอันนี้นั้น ถ้าคิดเพียงแค่ว่าถ้าคนเหล่านี้ เขาถูกจัดการหมด แล้วก็จะชนะอย่างสบายคิดผิดนะครับ ตอนไทยรักไทยถูกยุบ111 คนถูกตัดสิทธิ์ ได้พรรคพลังประชาชน คนก็ยังเลือกเหมือนเดิมประชาชนถูกยุบ109ถูกตัดสิทธิ์ คนก็ยังเลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม เช่นเดียวกันคราวนี้ครับ ถ้าล้างกันให้สูญพันธุ์ ร่วม300กว่าคน ก็จะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ประชาชนเนี่ยนะครับ เขาจะต้องรู้ว่าเขาควรจะเลือกใคร และมีความเป็นมากันอย่างไร ล้างกันไม่มีวันหมดและเห็นได้ชัดว่าล้างมา2 รอบแล้ว ก็ไม่สำเร็จรอบที่3จะคิดว่าสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับความสำเร็จมันอยู่ที่ความยุติธรรม ผมมักจะพูดเนี่ยนะครับและก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ถ้ารัฐบาลนี้ต้องการให้คนลืมรัฐบาลเก่าหรือรัฐบาลในอดีต จะต้องทำดีมากกว่าเขาไม่ใช่ตามไปทำลายล้างนะครับตามไป ใส่ร้ายใส่ความ ปฏิบัติการปิดช่องทางเขาทุกอย่าง และตัวเองจะได้รับความนิยม ความนิยมมันไม่เคยเกิดจากความทำลายล้างนะ มันเกิดจากการสร้างผลงานที่เหนือกว่า พูดง่ายๆว่าที่บอกว่าผลงานที่เคยดีในอดีตนั้น ยังเทียบไม่ได้เลย ไอ้นั่นแหละครับจึงจะได้รับความรักจากประชาชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งชะตากรรมของพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัต จะตามรอยอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือไม่ น่าสนใจอย่างยิ่งแต่ถ้าแค้นฝังหุ่นต่อให้ชี้แจงดีอย่างไร ไม่มีความหมายแล้วครับ ส่วนสส40คนเริ่มต้นนะครับที่เหลือก็อย่าคิดว่าจะรอด ก็เป็นเส้นทางต่อไปกันอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะฉะนั้นครับชะตากรรมของประเทศไทยนั้น วันนี้ที่เราพยายามพูดคำว่าปรองดองสมานฉันท์ ผมไม่ต้องการบอกว่าดีเลวจะต้อง รวมกันนะ เพียงแต่ว่าทำให้บ้านเมืองนั้นมีหลักนิติรัฐนิติธรรมให้มันถูกต้อง กติกาก็ปฏิบัติอย่างเสมอเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ครับบ้านเมืองก็จะร่มเย็นเป็นสุข อำนาจนี้ครับใช้อย่างไรกันก็ได้ นะครับตบเท้าเข้าแถวแต่ไม่ได้หัวใจอะไรเขา เขาก็รอวันเวลาแห่งอิสรภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งกดขี่กันไปมากๆแล้วก็คิดว่านำพาสู่ชัยชนะแห่งการเป็นรัฐบาล อย่างไรเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะสืบทอดอำนาจก็เป็นรัฐบาลได้อยู่แล้ว นะครับจองไว้ล่วงหน้า250เสียงเนี่ย นะครับคนอื่นนะครับต้องสตาร์ทนับหนึ่งหมดตัวเองได้250เสียงอยู่ในมือเนี่ย ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงแล้ว ถ้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับไปคนละทิศคนละทางยิ่งแล้วกันไปใหญ่ ก็เสร็จโรงเรียนคสช.กันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความที่จะทำให้ บ้านเมืองเราเดินหน้ากันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนั้น ผมยกตัวอย่างว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วย้ายข้าราชการหนึ่งคนศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้พ้นทั้งรัฐบาล ตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมโดยมติของที่ประชุมสภากลาโหมยังถูกถอดถอน และก็รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับย้าย41กี่คนก็ได้40กี่คนก็ได้ สั่งพักงานใคร ไล่ออกใคร ย้ายใคร ได้ทุกเวลาไม่เว้นวันหยุดราชการ และในยามวิกาล นี่คือสิ่งเปรียบเทียบที่เห็นอย่างชัดเจนกันมากที่สุดว่า พวกหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้แต่อีกพวกหนึ่งก็สำแดงให้เห็นว่าข้าพเจ้าก็ทำได้ทุกเรื่อง อย่าถามหาความเป็นธรรมเลยครับ เพราะความเป็นธรรมมันไม่มีอยู่จริง เหมือนกับกรณีมาตั้งข้อหาพวกผมว่าล้มล้างนะครับรัฐธรรมนูญปี 50 นะครับซึ่งพวกผมเสนอแนวความคิดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 แต่ว่าคนที่ล้มล้างรัฐธรรมนูญปี 50 ตัวจริงคือคสช.ปปช.ก็ยกย่องสรรเสริญ เห็นไหมครับและก็หลายคนก็มาจากกลไกจากการยึดอำนาจอย่างชัดเจน แต่ว่าไม่อายที่จะตั้งข้อกล่าวหาว่า ล้มล้างรัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งการล้มล้างคือการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เท่านั้น ดังนั้นครับปปช.ก็มองเห็นว่าเรื่องนี้มันผิด ทั้งที่ไม่สำเร็จไม่ได้แก้ไข จนกระทั่งเนี่ยนะครับนำพาไปสู่สสร.ขึ้นมาได้ แต่คนที่มาล้มล้างรัฐธรรมนูญปี 50 จริงๆคือคสช.
ปปช.นี่นะครับไม่หือไม่อือ นะครับนี่เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากการยึดอำนาจยังไม่อับอาย นะครับและโดยไม่สนใจว่าประชาชนเขามีความรู้สึกอย่างไร กล่าวหาว่าล้มล้างแต่คนล้มล้างจริงๆคือคสช.นั้นปปช.นั้นไม่ดำเนินคดีแต่คนที่เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 โดยแนวทางสสรนั้นกลายเป็นความผิดในสายตาของปปช.จนกระทั่งมาเรื่องการเสนอพรบของวรชัยเหมะและพวกผมก็มองเห็นอย่างชัดเจนว่า อยู่กันในสภาพอย่างนี้นะครับถ้าใช้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยพลอากาศเอกสุกำพลไม่รอดหรอกแต่ถ้าใช้ความจริงความยุติธรรม ซึ่งไม่รู้พวกท่านมีอยู่หรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าถ้าใช้มาตรฐานเดิมที่ผ่านมา พลอากาศเอกสุกำพล รอดยาก ทั้งที่ไม่ได้กระทำความผิดสส40คนนี้ก็จะรอดยากและก็ตามไปจนครบ300คน นี่คือความจริงของประเทศไทย พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ